เอาละครับผมสวัสดีทุกช่วงเวลานะครับผมสวัสดีครับผมป้อมนะครับผมใน Ananmoney นะครับขอให้ทุกคนมีเงินนับอนันต์นะครับผม วันนี้พูดถึงเรื่อง testnet นะครับผมของ UMEE นะครับผมจริงๆแล้วผมช่องเราไม่ค่อยทำ testnet ให้คนอื่นให้ชาวบ้านเขาดูนะครับผมเพราะว่า หลายช่องทำกันแล้วนะครับผมหลายช่องทำดีนะ แต่ก็ไม่ได้มีปัญหาครับจริงๆทำได้ครับสบายๆครับผม หลายๆคนบอกว่าเออเอาต้นน้ำกับเหรียญเกมมาเหรียญเกมต้นน้ำกับตัว testnet มาให้ดูหน่อยอันนี้เป็นตัว testnet ที่ทำให้ดูนะครับผม ตัว testnet เนี่ยอาจารย์เป๊ปเขาทำอยู่แล้วนะครับในไทยทาเลนต์นะไปติดตามได้นะครับผมจริงๆการสร้างสังคมในไทยทาเลนต์ดาวผมว่าเป็นอะไรที่ดีนะสำหรับคนที่เข้าไปติดตามก็ เยี่ยมยอดนะ ผมก็อยู่ในนั้นนะสิงสถิตอยู่ในนั้นนะครับผม ใน Discord เดี๋ยวทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับผมสำหรับใครที่อยากจะเข้าไปนะครับผม ในส่วนของ UMEE นะครับผมวิธีการขั้นตอนในการทำนะครับผมอาจจะดูยุ่งยากเล็กน้อยนะครับผมแต่ผมมองว่าตัวนี้เป็น cross chain ที่จะเกิดขึ้นในอนาคตนะครับที่ทำกับ Ethereum กับ Cosmos นะครับผม ถามว่าดีไหมมันเป็น layer 2นะครับผมก็น่าจะดีขึ้นนะ จากปัญหาเก่าๆนะครับผมแล้วก็รูปแบบที่จะเกิดขึ้นใหม่ๆนะฮะสิ่งที่คุณต้องใช้นะครับผมมีอะไรบ้างนะครับผมผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้คุณนะฮะก็คือ MetaMask นะครับผมอย่าไปใช้ตัวที่เราใช้อยู่นะครับผมเปิดบัญชีสามารถครับจริงๆแล้ว ไม่ได้ จริงๆการมีหลายบัญชีในกระเป๋าเดียวก็เป็นความเสี่ยงนะฮะผมแต่ถ้าจะ test ก็ทำตัวกระเป๋าบัญชีตัวอื่นเพิ่มขึ้นมานะครับผมการเพิ่มบัญชีก็ไม่ได้ยากอะไรนะฮะ วิธีการขั้นตอนการเพิ่มบัญชีก็แค่กดสร้างบัญชีเพิ่มแค่นั้นนะครับจบแล้ว คงไม่ได้ยากจนเกินไปสำหรับทุกท่านนะครับผม แล้วก็อีกตัวหนึ่งที่ต้องใช้ก็คือตัว Keplr ที่อ่านว่า เฮ้ยมันอ่านว่าอะไรวะ ช่องเรานะครับมีปัญหาด้าน
KEPLR.
โอเค Frisian ภาษา Frisian โอเค เอาคำถามนะครับช่องเรา ไม่เน้นภาษาในความสามารถในการใช้งานครับ ในการโหลดนะครับผมตัวนี้นะวิธีการในการโหลดมันโหลดจากตัว Chrome ได้นะครับผมว่ามันต้องโหลดจากตัว Chrome อยู่แล้วแหละมันโหลดที่ไหนล่ะ สิ่งที่คุณต้องทำนะครับผมจำเป็นที่สุดก็คือว่าคุณเข้าไปดูใน Chrome นะครับผม google.com นะครับ ทำไมต้องใช้อันนี้ครับ เพราะว่ามันเป็นตัวหลักของ Chrome Google นะครับผมหรือ Chrome Extension นะครับผม คือบางทีเนี่ยท่านหลายท่านเนี่ยไม่ได้เข้าไปดูในตัวนี้นะ ซึ่งมันมีโอกาสมีปัญหาได้นะครับผม แล้วก็ search หานะฮะจริงแล้วมันอย่าไป search หาในตัว Google นะครับผมเพราะว่าบางที search หาแล้วไม่เจอนะฮะแล้วเกิดซวยขึ้นมานะครับผมเรียบร้อยเลยจีเลยนะครับผมเมื่อเราเปิดมาปุ๊บนะครับ เราจะได้ตัวนี้มานะ ซึ่งวิธีการขั้นตอนในการเปิดผมเชื่อว่าทุกคนทำได้นะครับผมไม่น่ายากอะไรถ้าแบบรู้ testnet เนี่ยวิธีการเปิดในกระเป๋าน่าจะทำได้นะครับในตัว Basic Learning คล้ายๆกันครับผมใช้รหัสนะครับ 12 ตัวหรือ 24 ตัวนะที่ต้องจดจำไว้นะครับผมอย่าหายใช่ไหมฮะ สำหรับใครมีปัญหาในการเปิดปิดนะครับผมคือแบบอยู่มันหลุดมาอย่างเงี้ยนะครับผมต้อง connect ตลอดเวลานะครับกดที่นี่นะครับผมแล้วก็กดthis can read and change site data นะครับผมกดไปที่ on all site นะครับผมก็จะโอเคให้เราตลอดนะ สิ่งหนึ่งที่สำคัญนะครับผมในการใช้ testnet นะครับผมขอใช้ภาษาไทยแล้วกันนะครับผมมันจะได้ไม่ยุ่งยากสำหรับหลายๆท่านนะ คือคุณจำเป็นต้องมีEthereum นะครับผมกับตัว เหรียญอะตอมนะครับผมกับเหรียญ UMEE นะซึ่งเหรียญพวกนี้เนี่ยมันจะหาจากไหนล่ะเราไม่มีใช่ไหมครับ อย่างแรกเลย คุณต้องเข้าไปใน Discord ของเขาก่อนนะครับผมเพื่อที่จะไปเอาเหรียญนะซึ่งเหรียญมันจะมี2อันส่วนสองส่วนนี้นะครับผมในการเริ่มนะ คุณจำเป็นต้องทำไปทีละขั้นตอนนะครับผมเอาทีละขั้นตอนก่อนนะผม พูดเร็วไปหน่อยขออภัยด้วย อย่างแรกคือคุณต้องมาสร้างตัว Goerli นะครับผมก่อนนะ คุณต้องมี Twitter หรือ Facebook นะครับในการทำนะวิธีการง่ายๆครับผมในการทำก็คือว่าคุณกดลิงก์เข้าไปตรงมันนะครับผมลิงก์กดลิงก์เข้าไปเลยนะ แล้วก็ทวิตนะครับผม Twitter ผมว่าง่ายสุดนะทวิตเข้าไปนะครับผมแล้วใส่ตัว Goerli ของเรานะครับผม เข้าไปนะบัญชีใส่ตรงนี้นะครับผมเปลี่ยนเลยนะเนี่ยกดปุ๊บกด copy นะครับแล้วก็เปลี่ยนนะครับ กดเปลี่ยนใช่ เดี๋ยว เมื่อคุณกดเปลี่ยนเสร็จนะครับ กดทวิตนะครับผมเมื่อกดทวิตเสร็จปุ๊บเนี่ย มันจะไปอยู่ในตรงส่วนที่ อยู่ตรงนี้นะฮะเราต้องก๊อปลิงก์นะครับผมของนี้นะแล้วก็มาใส่ไว้ตรงนี้นะครับ ปุ๊บจากนั้นกดให้ชาร์จอีเทอร์นะครับผมแล้วก็ไอ้นี่มันแปล give me ether นะครับผม กด one ether one day นะซึ่งมันเป็นสิ่งหนึ่งที่พอกดปุ๊บเนี่ยมันจะเข้ามาเนี่ย1 ether เลยซึ่งมันใช้ไม่ได้นะครับผมต้องบอกก่อนนะคือต้องเข้าใจนะว่า testnet เนี่ยมันคือระบบในการ test นะครับผมซึ่งแม้แต่ testnet ก็ยังมีคนโกงผมใน testnet ของไอตัว K-Stack นะครับผมโคตรฮาจริงๆนะไม่มีอะไร เดี๋ยวนะใช้ K-Stack วะ K-Stack ถูกละนะครับผมโคตรฮาจริงนะครับมันฮายังไง ในรูปแบบหลายคนอาจจะไม่เข้าใจเนาะ UMEE ทำอะไรนะครับ UMEE มันก็คืออย่างที่ผมบอกมันคือ Hub DeFi หนึ่งนะที่เชื่อมโยงบล็อกเชนแค่นั้นแหละครับผมรู้แค่นั้นพอมันคือตัว DeFi ตัวหนึ่งนะครับที่อยู่ใน พื้นที่ layer 2แค่นั้นเอาง่ายๆจำง่ายๆพอครับผมอย่าไปคิดอะไรเยอะนะฮะ เมื่อคุณได้ ETH มาแล้วนะครับผม Ether มาแล้วนะคุณก็ไปเพิ่มนะครับตรงส่วนที่คุณจะต้องจำเป็นต้องใช้นะครับผมก็คือเดี๋ยวนะขออนุญาตปิดทีละก่อน เพิ่ม Discord ของเขานะครับผมแล้วก็ ใส่ตัวนี้เข้าไปครับ พิมพ์นี้เข้าไปนะครับผมแล้วก็เปิดบัญชีของเรานะครับผมที่เป็น UMEE ของเรานะเนี่ย บัญชีของเราที่เป็น UMEE นะครับผมซึ่งกดเข้าไปปุ๊บเนี่ยจะมี UMEE กับอะตอมนะครับซึ่งเราต้องใช้2ตัวนะ เราต้องใช้ภายในวันเดียวทั้งหมดนะครับผม กดเข้าไปแล้วก็กดเพิ่มนะครับจากนั้นกด enter นะครับผมมันก็จะ จัดการให้เรานะครับผมในการเติมให้เรานะซึ่งผมเติมไปเรียบร้อยแล้วนะผมมันจะไม่ได้นะถ้ามีใครเป็นขั้นตอนนี้ก็กดซ้ำอีกรอบนึงนะครับผมไม่ได้มีปัญหานะจากนั้นปุ๊บขั้นตอนต่อมาคือใช้ตัวอะตอมนะครับผมอัปโหลดเข้าไปนะฮะแค่นี้เองครับผมเราจะได้เหรียญมาครบแล้วนะครับผมเมื่อเราได้เหรียญมาครบแล้วเราจะทำอะไรต่อครับเมื่อเราได้เหรียญมาครบนะเราทำอะไรกับมันไม่ได้นะครับเพราะว่าเวลานี้เนี่ยเรายังไม่ได้แบบเพิ่มเติม supply อะไรเข้าไปนะครับผมเราไม่ได้ไอ้นี่เราเพิ่มอะไรไม่ได้นะเพราะว่า balance เราไม่มีนะครับเราต้อง bridge มันก็ไม่ได้นะเพราะว่าเราไม่มี balance ในตัวนะ กด IBC นะครับผมแล้วก็เพิ่มเข้าไปในอะตอมนะครับของเรานะครับผมกด transfer ปกตินะครับผม ขั้นตอนนี้ไม่ได้มีอะไรยุ่งยากนะมันมี average นะครับผมที่เกิดขึ้นนะกด high นะครับผมหรือว่า ดูที่เหรียญที่เราสามารถใส่ได้นะครับผมคือประมาณ average นั่นแหละแอปพูธรรมดาทั่วไปครับ ขออนุญาตแป๊บนึงนะครับผม เมื่อเราใส่ไปนะครับ IBC เสร็จปุ๊บนะครับผมรูปแบบที่เราจะมีก็คือว่าเราสามารถเข้าไปเช็คในตัว dashboard เราได้นะครับผมว่าเรามีอะไรบ้างนะในเวลานี้นะครับเช็คแล้วเราไม่ได้มีเหรอ แม่ชีวิตเศร้าใจจังเลย อ๋อเราอยู่ใน bridge แล้ว เมื่อเราอยู่ใน bridge นะครับผมเราสามารถ bridge Ethereum ได้นะครับผมรูปแบบนี้ก็ไม่ได้มีอะไรยุ่งยากขนาดนั้นสำหรับตัวคืนนะฮะผม กด transfer ไปนะฮะ ในส่วนที่เราควรจะต้องมีนะครับคือค่าแก๊สนะฮะที่ กำลังกลัวมากเลยนะครับผม ความรวดเร็วมันเร็วอยู่นะเราสามารถเช็ค transfer ได้นะครับผม เมื่อเรา bridge เสร็จนะฮะเราก็จะมีตังค์นะครับผมไปทำอะไรอื่นได้นะครับ ใช่หรือเปล่าไม่รู้ ไปเช็คก่อนขอไปเช็คก่อน เราสามารถกดมายืมได้นะครับผมซึ่งเราก็ใช้เหรียญ ETH ในการยืมนะ Approve นะฮะ Approve เสร็จปุ๊บ รอแป๊บฮะรอแป๊บ คือเราใช้มันให้เต็มที่นะผมเพราะว่าอย่างน้อยที่สุดก็คือรูปแบบทั้งหมดเนี่ยเราไม่ได้ มีปัญหาตรงส่วนนี้อยู่แล้วนะแต่ละส่วนนะครับผมก็คือเราสามารถทำได้ทันทีนะครับ เมื่อเรา approve เสร็จนะเราก็จะได้ประมาณนี้ฮะ แต่เราทำอะไรไม่ได้ครับ เพราะว่า เราไม่มีตังค์ในกระเป๋าแม้แต่บาทเดียวนะครับผม หลายคนจะงงว่าเอ้าไม่มีตังค์ในกระเป๋าแล้วเรามาทำอะไรตรงนี้ล่ะ เรามาเช็คระบบให้เขานะครับผม แต่มันสามารถเพิ่มเติมได้นะในตัว supply นะครับ ค่อยๆไปทีละขั้นตอนนะครับผม มันอาจจะงงๆนิดหน่อยนะครับผม เพราะว่าบางคนอาจจะไม่คุ้นชินนะในการทำนะครับ มาแล้วลูกจ๋าชุดโกโกวาที่ฉันอยากได้ เมื่อเราบิดไปแล้วนะครับผมเราก็จะไม่มีตังค์ในกระเป๋านะฮะตังค์ก็จะบอแบนะครับผม ชีวิตก็จะรันทดเล็กๆนะครับผม เราสามารถบิดได้ทั้ง Ethereum กับอะตอมนะฮะอันส่วนนี้หลายๆคนอาจจะงงๆนิดหน่อยนะฮะ ว่าเอ้ยเราบิดมาทำแฮชอะไรกันล่ะ เราบิดมาเพื่ออะไรกันเราทำอะไรกับมันได้นะครับ จริงแล้วไม่ได้ เนี่ยส่วนเนี้ยเราสามารถแก้ไขได้นะครับรูปแบบให้มันเร็วขึ้นนะครับผม เปิดปาร์ตนะครับ เพื่อเช็คทั้งความเร็ว supply ทั้งหมดนะฮะที่เกิดขึ้นนะ เนี่ยสมมุติว่าเราได้อะตอมมาใช่ไหมครับผมเรากด supply ไปนะครับเราก็สามารถที่จะใส่เข้าไป supply ได้นะ คือผมอยากจะให้ลองทำดูนะฮะเพราะว่าอย่างน้อยที่สุดเนี่ยเราได้ ลองฝึกในการปรับค่าแก๊สนะครับผมฝึกยัดข้อมูลเข้าไปในระบบนะครับผมฝึกทุกอย่างนะครับผมในการทำนะผมว่านี้มันสนุกนะครับผมสำหรับใครที่แบบว่าเฮ้ยเราไม่เคยลองทำมาก่อนเลยว่ะ อยากทำนะฮะ อย่างหนึ่งในคือเราไม่มี USDC ใช่ไหมครับแล้วก็กดในเนี่ยแหละมันสามารถที่จะเอามาแลกเปลี่ยนได้นะครับ ถามว่าเฮ้ยเราแลกเปลี่ยนแล้วไงต่อล่ะ คืออยากให้อัดคือในส่วนของ testnet อยากให้อัดค่าแก๊สแบบเต็มๆเลยนะฮะเพราะว่า เนี่ยเรามินได้นะครับ USDC เรามินได้2 USDC นะครับผมที่เกิดขึ้นนะ แป๊บหนึ่งนะรอแป๊บ คือ บางทีผมก็แบบเร่งรีบจนเกินไปนะครับผมบางทีก็จะแบบเฮ้ยรีบอะอยากทำให้เสร็จๆว่ะ กด supply นะครับผมปกตินะครับวิธีการนะผมอยากจะให้คุณลองกดไฮนะครับผมในการทำงานของระบบของคุณนะว่ามันเร็วขนาดไหนนะครับมันเป็นตัว test นะคุณไม่ต้องกลัวโลกร้อนนะครับผม test ใช้คำว่า test ใช่ไหม test ระบบนะฮะ test ระบบนะครับ ผมก็จะพยายามย้ำอย่างนี้นะครับไปเรื่อยๆนะครับว่าคือบางท่านผมเข้าใจว่ากลัวโลกร้อนนะครับผมแต่จริงๆโลกแม่งร้อนจนแบบจะพังไม่พังแหล่ไปตั้งนานแล้วนะครับผม อันนี้มันเป็นแค่ระบบในเทคโนโลยีนะครับที่คุณต้องเรียนรู้ในอนาคตนะครับเปิดแม่งให้หมดนะครับผมเพราะว่าบางทีเนี่ย เช็ดตกใจหมดเลยอะไรวะ เรากด approve แล้วรอเวลาอย่างเดียวนะครับผมตอนนี้ก็ไม่ต้องทำอะไรมากนะฮะ คือเราใส่เข้าไปเต็มๆนะเราก็ต้องรอมันนะครับผมเพราะว่าบางทีเนี่ยเรา transaction เราเยอะนะครับผมเราก็ มันอาจจะต้องรอนะเหมือนรถอะเวลาคุณจะ เดินทางไปไหนอะคุณก็จำเป็นต้องแบบใช้ระยะเวลาในการรอนะครับผมในการแบบเติบโตนะครับผมและการเคลื่อนที่นะครับก็ประมาณนั้นนะฮะซึ่งเราสามารถยืมได้นะครับรูปแบบมันเหมือนกับยืมไหมนะฮะของคนไทยนั่นแหละครับผมไม่ได้ต่างกันขนาดนั้นนะครับแต่ ระบบเขาทำดูดีกว่านะครับผม ระบบเขาทำดูดีกว่ามากนะครับ
เหมือนแกง
เมื่อถึงตอนขั้นตอนนี้นะครับผมคุณสามารถที่จะยัดเยียดทุกอย่างเข้าไปในตัว supply ได้นะครับผมมันก็จะทำให้คนนั้นสามารถที่จะ มีความสุขกับชีวิตในช่วงเวลาหนึ่งได้นะครับผม มีคนถามผมว่า สิ่งนี้ทำเพื่ออะไร คือ ผมอยากจะให้คุณมองในลักษณะหนึ่งนะครับว่า เราอ่ะได้ฝึกทำนะครับผมคือไอ้ผลพลอยได้ที่จะเกิดขึ้นที่เขาจะแบบแจกเหรียญอูมิให้เราเนี่ยมันจะได้ไม่ได้ช่างหัวมันนะผมไม่ได้ซีเรียสอยู่เรื่องนั้นอยู่แล้วนะครับผมแต่ ผมค่อนข้างที่จะประทับใจอย่างหนึ่งนะสำหรับการที่คุณได้ลองเริ่มทำอะไรใหม่ๆนะครับผมแล้วก็เริ่มลองทำอะไรที่คุณไม่เคยทำนะ สิ่งนี้ผมว่ามันเป็นสิ่งที่ดีกว่านะครับผมที่เราจะ รอเงินเฟ้อนะครับผมกินหัวเราจนเรา ดิ้นแดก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 นะครับผมซึ่งอันนั้นผมว่าไม่น่าจะ มีความสุขกับชีวิตนะผมเชื่ออย่างนั้นนะครับ มันอาจจะมีเทเลแกรมเด้งมานิดหน่อยนะครับผมคุณสามารถเข้าเทเลแกรมผมได้นะครับผมเทเลแกรมผมนั้นมีเอาไว้แจกของแจกเงินนะครับแจกทุกอย่างที่ผมสามารถแจกได้นะครับผมซึ่งจริงแล้วผมก็ มีความสุขนะครับในการให้มากกว่าในการรับนะแต่ เดี๋ยวต่อไปก็จะเป็นช่วงกอบโกย <laughs> ไม่ใช่อย่างนั้นเซ พอเรามิ้นเสร็จนะครับเราก็ได้นะฮะเราก็ไปอัดเข้าไปครับใน supply นะ คือผมอยากจะให้คุณอัดมิ้นใน supply นะครับอัดให้แม่งเต็มๆนะทุกช่องนะครับผมทุกจุดนะเพราะว่าอย่างน้อยที่สุดเนี่ยคุณได้ฝึกมือนะครับผมคือความคุ้นเคยนะพอเราเจอเหตุการณ์อย่างนี้ขึ้นมาจริงๆเนี่ยเราเจอรูปแบบมาจริงๆเนี่ยเราไม่ต้องซีเรียสนะครับผมเราไม่ต้องเครียดนะแล้วเราก็แบบทำไปได้เรื่อยๆนะครับผมอันนี้ก็เป็นอันนึงที่ผมรู้สึกว่าเฮ้ย ผมเชื่อว่าคุณทำได้นะแล้วผมเชื่อว่าไม่มีใครที่ทำไม่ได้นะครับผม เฮ้ยประมาณนั้นนะผมว่านะ ในส่วนของ borrow นะครับผมการยืมนะคุณสามารถกดยืมได้นะครับผมแต่ แน่นอนอ่ะผมมองว่าถ้าคุณยืมไปแล้วคุณต้องเสีย รายได้นะครับผมในการที่คุณจะยืมนะก็ต้องเช็คให้ดีก่อนว่าคุณพร้อมที่จะคืนมันไหมนะครับผมผมยืม USDC แล้วกัน USDC นะ Max นะครับผมที่ผมยืมนะ อันนี้ผมยืมมานะครับ เมื่อคุณยืมนะครับผมแน่นอนที่สุดขั้นตอนในการยืมเสร็จปุ๊บคุณต้องคืนเขานะครับ หลายคนไม่เข้าใจว่าเอายืมมาต้องคืนอ่ะ คุณครับ ยืมตังค์คุณต้องคืนเงินเขานะครับผม นี่คือระบบที่เกิดขึ้นนะฮะในแต่ละส่วนนะครับก็คิดว่าไม่ได้มีอะไรยุ่งยากขนาดนั้นแล้วเราก็จะมีแบบ dashboard ให้เราดูนะหน้าตาแบบจืดๆชืดๆนะครับผมแต่ dashboard มันก็เป็นอะไรที่ผมว่าเฮ้ยมันโอเคนะ คือเราสามารถยืมได้ โดย borrow limit ของเรานะครับ21 ดอลลาร์นะ ตามเงินที่เราฝากไว้นะครับผม มีถามว่าแล้วตัว bridge ที่เรา bridge เนี่ยเราเอามาทำอะไรกับมันได้มั่งครับมันต้องอยู่ใน IBC ของเรานะครับผมเพื่อจะเราสามารถ bridge ได้นะ ในส่วนนี้ไม่มีอะไรเพิ่มเติมแล้วนะครับผมนอกจาก supply ที่เราดูได้นะครับผมแล้วก็ supply ที่เรามีในกระเป๋าของเรานะฮะแล้วเราก็มาดูว่าเราทำอะไรกับ supply มันได้อีกนะครับผมซึ่ง เอาจริงๆนะในตัว supply ผมมองว่า เรา คือคุณต้องเข้าใจอย่างหนึ่งนะว่าเงินกู้อ่ะมันต้องเสียดอกแพงกว่าไอ้นี่อยู่แล้วถูกไหมครับผม APY ต่อปีนะมัน 3.8% นะไอ้นี่มันเป็น 2.95% นะครับผมเป็นหลักการง่ายๆนะครับที่คุณควรจะต้องเข้าใจนะครับว่าเรากู้มาเนี่ยมันไม่คุ้มหรอกนะแต่เรากู้มาเพื่อที่จะแบบเราให้รู้ว่าเอ้ย limit ของเราระบบของเราแล้วก็รูปแบบของเราเนี่ยเป็นยังไงนะผมแล้วเราก็ พอจะ คาดคะเนนะครับในอนาคตได้ว่าเราสามารถทำอะไรกับมันได้บ้างในอนาคตเพิ่มเติมนะ คือคุณกู้มาเพื่อจะเอามาลงทุนใน supply เนี่ยแล้วก็ให้กู้ต่อนะ ไม่มีโลกไหนที่เขาทำกันนะครับผม คือหลักการและเหตุผลก็คือ คนปล่อยกู้ต้องแพงกว่าคนกู้อยู่แล้วถูกไหมครับ เดี๋ยวนะผมพูดผิดประวัติ ดอกที่กู้มาจะต้องแพงกว่า ดอกที่เราได้รับนะครับผมมันเป็นเรื่องปกตินะครับผมดูจากตัวตารางเปรียบเทียบก็รู้นะ แน่นอนนะครับผมเมื่อคุณกู้เข้ามาเสร็จปุ๊บคุณต้องคืนเข้าไปครับผม เดี๋ยวนะคืนยังไงปะ อ๋อนี่ไงคืนตรงนี้ ที่หายตัวใจหมดเลยคือเม็ดโอเคกดคืนเข้าไปนะครับ repay นะครับ เอา repay fail อ่ะ เกิดอะไรขึ้นฟัง เดี๋ยวนะ ผมขอไป รับเพิ่มก่อน อ๋อไม่เป็นไร เดี๋ยวค่อยrepay พรุ่งนี้นะครับผมเพราะว่า น่าจะต้องใช้ระยะเวลานิดนึงในการ repay คืนนะครับ Repay ไม่ได้ด้วยมัน error นะฮะ คือถ้ามันมี error นะครับผมที่เกิดขึ้นนะ เราเอา error นี้ไปส่งให้เขาได้นะครับผมซึ่งผมมองว่าก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งนะฮะในการที่ เราจะมีโอกาสได้รับรางวัลนะครับผม ส่งรูปไปให้เขาครับ ส่งเสร็จก็อัปโหลดฮะจบฮะ แล้วก็ Discord ID เรานะครับผมอย่าลืมนะฮะ ทุกอย่างที่เราทำนั้นเป็นประโยชน์ของตัวคุณเองนะครับผม ขั้นตอนทั้งหมดนั้นผมได้บอกไปแล้วนะครับผมถ้าใครสงสัยหรือส่วนไหนที่มีปัญหานะครับสามารถติดต่อสอบถามกันมาได้นะครับผมจะพยายามเอา testnet มาลงนะครับผมเพราะว่าจริงแล้วเราก็พยายามดูหลายๆส่วนนะครับทั้งอาจารย์เป๊ปนะครับแล้วก็หลายๆท่านนะครับผมที่มีทำ testnet นะครับก็ จริงแล้วช่องเราเป็นช่องกาวนะครับผม <laughs> ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าผมป้อมสวัสดีครับ